สวัสดีค่ะ ข้าวไก่ผัดขิงสปาเกตตี้ซอสหมูอร่อยอร่อยมาเด้อมากินมาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่มื้อนี้มีอาหารของฝรั่งอาหารของคนไทย มีผสมผสานกันหลายๆอย่างเนาะนี่ ข้าวไก่ผัดขิง สปาเกตตี้ซอสหมูอร่อยอร่อยนะคะ สุดสวยสุดหล่อมากินมาทานนำกันเด้อค่ะเด้อ แอบเอาของเขาอีกแล้วล่ะมื้อนี้ สิทอดมันเฟรนช์ฟรายให้หลานกินก่อนหน้า โอ้ ตะเฮนฟรายแล้วบัดนี้ ทอดเฟรนช์ฟรายก่อน กินเล่น กินคือฝรั่งนี่ล่ะเนาะ ร้านหน่อยกิน แซ่บนำกันเด้อ แอบถ่ายเอาของเขาเขายังบ่ทันมาเขามาก็สิแล่นเจือกตายไปนั่นล่ะ เอาจักหน่อยก่อนเนาะ คลิปบ้าๆบอๆก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเติมกำลังใจให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก คลิปนี้ก็เฮ็ดไปตามประสาหั้นล่ะ บ่ได้เก่งเป็นนำหมู่ดอกเด้อเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ อ่าปิดกล่องเนาะเนาะ เกิดเขามาก็สิแล่นหัวซักหัวขวมติ แอบถ่ายคลิปเอาของเขาลงไป ตามภาษาผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ สปาเกตตี้ซอสหมู ข้าวไก่ผัดขิง เรียบร้อยแล้ว เราก็สิมัดถุงให้เพิ่น เดี๋ยวปัญหารถกระแทกอีก รถกระแทกเหียซะเหียซ้ายอีกเขาก็สิโทรมาอั่น อันนี้เฮาติโทรมาหาเฮาติแกล้ง ป้ากล่องข้าวหกเหียเรี่ยราดเลยโอ้ยป้าก็มัดดีแล้วลูกเอ้ยว่ะ ไลน์แมนเขาก็สิหาวโดหาวดงที่น้อเขาขี่รถวัยรุ่นเขานั่นนะ ฝากล่องมันก็สิเปิดเพอเวิมเพอเวิมเพอเวิมบัดทีนี้ก็ น้ำมันก็สิเหี่ยออกจากอันไปใส่ถุงอันเฮาห่อนั่นติ เขาก็สิกริ๊งมาหาติ ป้าวาน สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันในเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย